สวัสดีครับพี่น้องครับ ภารกิจเช้าวันนี้ของลุงโอ๊กก็คือหาถ้วยเก่าๆ มาล้างใส่อาหารให้น้องหมา น้องหมาที่ว่าเป็นลูกหมาที่เขาเอามาปล่อยทิ้งที่อ่างดอกกรายนะครับ ที่ลุงโอ๊กมาเจอเมื่อวานนี้ แต่ละตัวหิวโซมากครับ ลุงโอ๊กสงสารก็เลยแบ่งอาหารให้ อาหารที่ลุงโอ๊กเอามาให้น้องหมาไม่ใช่อาหารที่ลุงโอ๊กซื้อเองนะครับ เป็นอาหารที่แฟนคลับส่งมาให้ นี่แหละครับพี่น้องครับ พลังโซเชียลช่วยได้หลายอย่างครับ ที่ลุงโอ๊กมาถ่ายตรงนี้ก็เพราะว่าอยากให้พี่น้องเห็นว่าตรงนี้มันมีน้ำอยู่แล้ว โดยเราไม่ต้องหาน้ำให้น้องหมาอีกครับ พี่น้องครับ ลุงโอ๊กต้องขอโทษนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดจะโอนเงินเพื่อบริจาคซื้ออาหารให้น้องหมา ลุงโอ๊กไม่รับนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดอยากจะช่วยน้องหมาขอเป็นอาหารสำเร็จรูปแทน หรือไม่ก็ช่วยหาบ้านให้น้องหมาจะดีกว่านะครับ
กันแยกกัน เอามาทางนี้ นี่ แยกกันนี่ นี่ มาเร็ว มา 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 มานี่ ทำไมไม่กินคนละกะละมังไปเลยแล้ว ไม่มีระเบียบเลย เออ นั่นน่ะ เทให้คนละกะละมังไปแล้วไม่กิน นี่ นี่ เอา
วันนี้ลุงโอ๊กก็คอยเติมอาหารให้น้องหมา แล้วก็จัดระเบียบให้น้องหมาจนกว่าน้องหมาจะอิ่มทุกตัว แล้วก็เดินออกจากที่ทุกตัว ปกติแล้วน้องหมาที่เป็นหมาจรอยู่รอบอ่างดอกกรายไม่ใช่มีแค่นี้นะครับ มีเยอะกว่านี้ แต่ลุงโอ๊กช่วยได้แค่นี้ครับ ให้อาหารลูกหมาตัวน้อยจนอิ่มครบทุกตัวแล้ว ลุงโอ๊กก็มาที่กระท่อมร้างน้อยๆ ที่ลุงโอ๊กเจอตัวใหญ่วันก่อน
ขึ้นมา มา ขึ้นมานี่เร็ว มา มากินข้าว น้องนอนต้องมองอยู่ มาถึงตรงนี้ เออ เดี๋ยวจะเอาข้าวลงไปให้ข้างล่าง
น้องหมาตัวนี้คือจุดเริ่มต้นที่ลุงโอ๊กได้เอาอาหารมาให้หมาที่นี่ ตอนแรกลุงโอ๊กไม่ได้ตั้งใจจะให้อาหารหรอกครับ แต่ลุงโอ๊กมาถ่ายคลิป พอถ่ายคลิปเสร็จลุงโอ๊กมองไปเห็นหมาตัวนี้ ลุงโอ๊กก็เลยให้อาหารแล้วถ่ายคลิปเอาไว้ แล้วก็มีแฟนคลับที่อยู่จังหวัดชลบุรีส่งอาหารมาให้ ให้ลุงโอ๊กเอามาให้น้องหมาตัวนี้ จากนั้นก็มีแฟนคลับที่อยู่กรุงเทพส่งอาหารมาให้อีกกระสอบหนึ่ง แล้วลุงโอ๊กก็ได้ไปเจอน้องหมาตัวเล็กๆ ลุงโอ๊กก็เลยได้แบ่งอาหารให้น้องหมาตัวเล็กกิน ทำความดีลงโซเชียลเพื่อหายอดวิว มันก็ยังดีกว่าทำสิ่งไม่ดีลงโซเชียล คนที่ดูคนที่เห็นจะได้เอาแบบอย่างที่ดีไปใช้ ใครจะดราม่า ใครจะว่าสร้างภาพอย่างไรก็ช่างเขา ไม่ต้องไปสนเสียงนกเสียงกาครับ บ๊ายบาย ปูนปูน